สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่า Fusion Cabinet โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับบอกว่านี่พูดเล่นๆนะก่อนเลือกตั้งอำนาจอยู่ที่ประชาชนเลือกตั้งเสร็จอำนาจไปอยู่ที่คนประชาชนเลือกฉะนั้นเมื่อวานภาพมายาประชาธิปไตยใต้วลีคนทุกคนต้องเท่าเทียมกันจึงได้เห็นคนที่ได้รับอำนาจไปเฉิดฉายและเฉิดฉันดินเนอร์ชนแก้วไวน์กันในร้านอาหารหรูมื้อละเป็นแสนหารือตั้งรัฐบาลขณะเดียวกันคนมอบอำนาจคือประชาชนกลายเป็นส่วนเกินชะเง้อเกะกะอยู่ข้างนอกหิวก็แยกย้ายกันไปกินข้าวแกงริมถนนหรูหน่อยก็หมูกระทะจิ้งจกตุ๊กแกแย้ปิ้งชนแก้วยี่สิบแปดดีกรีนี่คือชีวิตคนทุกคนใต้นิยามต้องเท่าเทียมกันของก้าวไกลที่เห็นจะเป็นจริงอยู่นั้นทั้งในอดีตและปัจจุบันต่อให้พิธาเป็นนายกแล้วความเท่าเทียมของคนทุกคนในอนาคตใต้รัฐบาลก้าวไกลบริหารก็จะเป็นอยู่เช่นนี้ถ้าผิดจากที่พูดเอาผมเป็นไก่ย่างถูกเผาเอาไม้เสียบตูดได้เลยเพราะเหตุนี้ผมจึงบอกแต่แรกไงว่าพูดเล่นคือผมไม่ถือสาทึกทักเอาจริงเอาจังแบบจ้องจับผิดก้าวไกลชนิดบ้าบอมืดบอดไปทุกเรื่องกระทั่งเรื่องปิดร้านหรูดินเนอร์ตั้งรัฐบาลอย่างนั้นหรอกถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบนี้ที่จะนัดไปดินเนอร์จิ้มจุ่มนอกจากไม่มีใครเข้ามาเพราะกลัวเจ้าภาพเอากระโถนใส่อาหารแทนชามข้าวเพื่อโชว์ความเท่าเทียมเสมอภาคแล้วนอกจากไม่มีใครชื่นชมสิ่งนี้กลับจะถูกด่าด้วยซ้ำว่าไอ้บ้านี่มันสร้างภาพตั้งแต่เกิดยันตายเลยจริงๆไหนๆก้าวไกลฝันมีอำนาจบริหารประเทศก็ใกล้เป็นจริงตามฝันแล้วฉะนั้นต่อจากนี้เลิกหลอกเด็กลวงสังคมด้วยคำว่าคนทุกคนต้องเท่าเทียมกันแล้วทำตัวให้เป็นมนุษย์กินขี้ปี้นอนอย่างที่เขาเป็นกันเลิกดัดจริตเป็นสิทธิมนุษยชนเสมอภาคพาราดอนภาคแต่กลับมั่วกันผิดมนุษย์สุดทุเรศอย่างที่ผ่านมาสักทีไอ้ความเท่าเทียมความเสมอภาคนั่นน่ะมันแค่มายากลหลอกเด็กมันไม่มีอยู่หรอกในสังคมชีวิตจริงแล้วเมื่อวานที่ไปกินอาหารฟิวชั่นฝรั่งเศสญี่ปุ่นตับห่านเนื้อวากงวากิวอะไรกันนั่นล่ะอิจฉานะไอ้ฟิวชั่นนี่หน้าตามันเป็นยังไงไม่เคยกินสักทีแล้วมันอร่อยสู้เนื้อแย้ย่างขุดจากรูสดๆตามท้องไร่ได้ไหมตกลงได้เรื่องว่าไงที่เจรจากันนั่นน่ะพ่อค้าแม่ขายเขาเร่งยิกยิกยิกให้ตั้งรัฐบาลไวๆเพราะตั้งแต่รู้ว่าเลือกตั้งก้าวไกลชนะที่หนึ่งเท่านั้นแหละหุ้นตกต่อเนื่องสามวันยังไม่โงหัวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนที่กำลังจะเข้ามาหยุดชะงักไปตามๆกันเพราะไม่เชื่อมั่นรัฐบาลที่จะมาเป็นรัฐบาลเห็นมีแต่สหรัฐยุโรปสื่อขบวนการ ซี เอฟ อาร์ อำนาจเดียวครองโลกเท่านั้นที่ตีปี๊บสนั่นลั่นโลกไปในประเด็นเดียวกันสะใจเฮี้ยนกระหือรือสื่ออังกฤษถึงขั้นพาดกระบาลข่าวพรรคก้าวไกลบทขยี้อำนาจกองทัพแหลกแล้ววานซืนอ่านข่าวที่เขาแปลจากพิธาให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น เขายกย่องชื่นชมพิธามากว่าจบฮาร์วาร์ดพูดฝรั่งเปรี้ยทำนองเป็นเด็กดีรุ่นใหม่อยู่ในโอวาทประมาณนั้นพิธาให้สัมภาษณ์ โอ อาร์ จะทำให้ไทยมี สาม ดี ดีแรกคือการเมืองทหารห้ามเข้า ดีที่สอง Demonopolize ทำลายล้างการผูกขาดและดีที่สาม Decentralize กระจายอำนาจการปกครองพิธาบอกสามอย่างนี้จะทำให้ไทยกลับสู่ประชาธิปไตยอันสมบูรณ์ คุณพ่อสหรัฐยุโรปที่ติดตามเลือกตั้งไทยยิ่งกว่าบ้านมันสูดปากชอบอกชอบใจที่ก้าวไกลได้กำจัดรัฐบาลประยุทธ์พ้นอำนาจไปนั่นเท่ากับขจัดกองทัพออกไปจากอำนาจประเทศการเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานสงครามกับจีนแผ่อำนาจเหนืออินโดแปซิฟิกก็เปิดโล่งเพราะรัฐบาลก้าวไกลก็คือรัฐบาลเด็กดีของยุโรปสหรัฐมันชัดซะยิ่งกว่าไฮโลเปิดถ้วย ไอ้ decentralize การกระจายอำนาจปกครองนี่จับตาการแยกดินแดนสามจังหวัดใต้เป็นรัฐปัตตานีให้ดีเถอะเพราะนโยบายก้าวไกลเขาระบุแล้วยุบกอรมนยุบสอบตให้เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกองทัพคือก้างขวางคอของขบวนการอำนาจใหม่ที่ใช้คนรุ่นใหม่เป็นใบเบิกทางเข้ามามีอำนาจเหนือไม่ใช่เหนือเฉพาะก้าวไกลเพื่อไทยก็เถอะทุกอย่างจะรุกคืบผ่านตัวแทนอำนาจเข้ามาแบบม้าอารีแรกๆเข้ามาแค่หัวต่อไปก็คอแล้วก็ต่อไปเข้ามาทั้งตัวแล้วเจ้าม้าอารีก็ถูกถีบออกไปยืนตากแดดตากฝนอยู่ข้างนอกคอกถูกยึดไปเรียบร้อยประเทศไทยตอนนี้แมลงวันหัวแดงสายพันธุ์ปีศาจตะวันตกมันกำลังบินมารุมตอมพร้อมฟักตัวอ่อนจากที่หยอดไข่เอาไว้หลายปีต่อเนื่องบอกได้คำเดียวเราคนไทยสุขสบายกันยาวนานจนเห็นความสุขสบายนั้นน่ารำคาญเบื่อหน่ายตะกายหาของใหม่ที่คิดว่าจะทำให้สุขสบายกว่าก็เตรียมตัวเตรียมใจเถอะทั้งจากข้างนอกจากข้างในมันกำลังเข้ามาบรรจบถล่มทัพไทยไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกเดี๋ยวก็เห็นภายในปีนี้แหละทุกอย่างมันต้องมีบทเรียนทุกบทเรียนในโลกไม่มีบทเรียนไหนต่อให้ที่ฮาร์วาร์ดที่เคมบริดจ์ก็ไม่สู้บทเรียนจากประสบการณ์จริงจากตัวเองโชคดีของคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าหัวงอกหัวดำทั้งไทยแท้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่พูดกันว่าสถาบันไม่ต้องมีก็ได้นั่นน่ะแล้วจะรู้เป็นประสบการณ์ว่าถ้าไม่มีแล้วจะเป็นยังไงในไม่ช้าไม่นานนี้แหละเห็นทักษิณที่คิดแผนซ้อนแผนในช่วงรอยต่ออำนาจใหม่ลงตัวแล้วออกมาจ้อสั่งการผ่านคลับเฮาส์เขาย้ำว่ากรกฎากลับแน่ไม่มีเหตุผลใดที่จะทำให้เขากลับมาไม่ได้ก็ดีใจด้วยจะได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้นายกพิธาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งภาคสองได้เนียบหน่อยช่วงนี้หอมกลิ่นประชาธิปไตยหอมกลิ่นส้มหอมกลิ่นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงชื่นใจพิธาและคนพรรคก้าวไกลผมไม่กลัวเพราะอย่างน้อยทุกคนก็คนไทยถึงที่สุดแล้วด้วยสายเลือดไทยที่จะขายชาติขายประเทศคงไม่ทำกันขนาดนั้นแต่ผมสูดสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านตะวันตกด้านยุโรปด้านยุโรปตะวันออกและด้านตะวันออกกลางรวมทั้งเอเชียแล้วสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงใกล้จะแปลงเป็นมหาพายุถล่มโลกเมื่อเศรษฐกิจโลกพังประเทศไม่พังแต่ปากท้องประชาชนมันพังด้วยความอดอยากหิวโหยไทยแม้ไม่ต้องกินกระดาษที่เรียกดอลลาร์แทนข้าวปลาอาหารแต่ใช่ว่าจะสุขสบายได้เหมือนเดิมแต่เออหมดค่าอาหารฟิวชั่นไปหลายตกลงได้ผลการตั้งรัฐบาลหกพรรคว่าไงพิธาหรือต่างคนต่างมือถือมีดไขว้หลังไว้แล้วถ่ายรูปหมู่ให้ฝรั่งและไทยเอาไปตีปี๊บต่อและบอกจะแถลงวันนี้ สิบแปด พฤษภาคมหกหกก็ขอให้สำเร็จราบรื่นพิธาได้เป็นนายกคนที่สามสิบก้าวไกลได้เป็นแกนตั้งรัฐบาลมีเพื่อไทยเป็นพรรคไม้ประดับได้สมปรารถนาเทินดูข่าวตอนเย็นได้ยินคุณเจี๊ยบนครปฐมบอกไม่จำเป็นต้องพึ่งเสียงสวแล้วก็ยินดีด้วยกรกฎาทักษิณกลับบ้านสิงหารัฐบาลก้าวไกลเข้าบริหารประเทศต่อจากนายกประยุทธ์ตุลาก็ไม่มีอะไร นอกจากสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสามเณรถนอมกลับเข้ามาเมื่อ หก ตุลาโพสต์นี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้เนี่ยครับในเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมคิดยังไงนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้แต่การแสดงความคิดเห็นนั้นก็ขอให้สุภาพนะครับแต่หากว่าคุณผู้ชมนั้นอยากจะอ่านเรื่องราวข่าวสารจากเปลวสีเงินในทุกๆเช้านั้นเนี่ยครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับ